สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Watch Why Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งสู่ช่วง
WatchWhy Channel
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่ามาแล้วจ้าทุกค
ไม่ใช่ติงเช็คอินได้เปล่า เย
น
้
เชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องรออยู่เลย
จริง
อืม
แต่เราก็จะไม่ปล่อยให้ทุกคนรอนาน
ต้องมาแล้วค่ะวันนี้นะค
จริง
นะคะ
ะ
กับน้องมินนี่จ้ะ
ใช
เย้
่
Obsession
ใช
นะคะ
และที่สำคัญนะคะ
่
ความพิเศษล่าสุดใส่ไข่
feat กับใครคะทุกคน
น้องเตนจ้า
เย
ถูกต้อง
ใช
้ไม่คิด
่
เออ
ว่าจะมี เอ็ม วี นะ
เออเอาจริง ๆ ตอนที่ตอนที่ปล่อยเพลงออกมาแอบลุ้นว่าแบบจะไม่มีหรออะไรอย่างเงี้ย
น่าจะต้องมีมั้ง
และสุดท้ายก็แบบมีออกมา
แต่ว่า
เนาะ
จนได้เป็นแบบ special clip
ตื่นเต้นมากขอบคุณมินนี่มากนะคะ
แทกุกลายสร้างเรื่อง
เออจริง สร้างเรื่องแล้วแตกแตน
จริง
แตกแตนมาก
มาก ๆจริง ๆนะทุกคน
ไปดูกันดีกว่า
ไป
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
Membership ด้วยนะ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า
คอมเมอร์จ้
จ้า
เรายังมีปุ่ม
า
Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะคร
ซุปเปอร์แตง
คัรับผม
บไปดูกันเลย ว้าว
โอ้ สวย Obsession
โอ้ย feel แบบร็อกร็อกหน่อยนะ
สวยจังเลยอ่ะ โอ้
โอ้
Every thought's a melody, you and me. Just set me free, damn my heart.
โอ้
Just keep the beat, you spark my ignition, baby. It's like a dream, I can't believe you got me wishing
โห
ไม่น่ารักอะ
again. Feels like the weather in my hometown, I can't enough again.
โอ้
Baby, don't you know that I'm so addicted to you? Locked up in the words you say, 'cause I can't let it go. No
เออ
Day or night, I just need you. 'Cause I'm in love with you.
อู้เท่มาก
ว้าว
เออเพลงน่ารักอะ
Obsessed with only you.
เหมือนแบบภาคต่อของ Lie with You เลยอะ
เออ <laughs> จริง
When you move and you move, got me racing fast. I thought you knew
เออ
เสียงใสใส
I'm obsessed with you.
เนาะ
Are you ready for this
ว้าว
โอ้
moment? Say you ready so it won't hit the ground.
โอ้
I swear we bout to move a mountain, keep your eyes on that track.
โอ้
โอ้ยน่า รักอะ
And you know I'll be here waiting just to show you off, show you off. Yeah. Got me caught in the
เออ
ว้าว
distance, yeah. When nobody was listening. And now I'm on my knees, my heart can fight back once you back.
โอ้ยน่ารักจังวะ
'Cause I can't
โอ้
เออ
let it
โอ้โห
ว้า ว
อุ๊ย
เขินครับ
เคมีที่อาจารย์โอ๊ตตามหาอีกหนึ่งนะคะ
ใช่ ว้าว เป็นสีแล้ว
มีสีแล้ว เท่มากอ่ะ ทั้งสองคนเลย
เอฟวีดีเนาะน่ารักดีอะ
เออ เท่จัง
ดำขาวยีนแดง
เออ
โหเท่มาก
โหเป็นหล่อจัง
เท่มาก
โหเต้นหล่อมาก
ว้าว
อู้
แล้วเขาแบบมีลุคที่เหมาะเข้ากันมากเลยอะ
Whenever you lost, I can find you. I need no
อู้
ว้าย
<laughs>
โอ้ยดีมาก
แซ่บมาก
เคมีที่อาจารย์โอ๊ตตามหามาก
ว้าอะไรครับเนี่ย ชุดดำเท่มาก
โอ้ย
น่ารัก
ชุดดำเท่มาก
ตายแล้วเวลาแบบ
จริงชุดดำเท่มาก
เขินอ่ะ
เออ เออ
โคตรดีเลยอ่ะ Keep
โอ้ยช
เลิศ
Entertainment
อบ
ว้าว
เขาถ่ายได้ดู obsessed ดีอะชอบอะแบบเนาะมุมกล้องแบบ
ทำไมแล้ว อืม
ว้าวซ่ามาก
แคบแบบ
จริง
เออชอบอะ
จริง
เหมือนอยู่ใน
แบบดูแบบเป็นรูป
กล่องเหมือนในอะไรแบบนี้
เขาเรียกว่าไงอะเรารู้สึกว่าดูอะไรที่แบบเหมือนลุ่มหลงแบบ
อืมอืม
เออ
เออ
อืมอืม
อุ้ย น่ารักอะ
บวกกับเสียงด้วยนะ
จริง
ของทั้งสองคน
เสียง
นี่ว่า
เลยอ่ะ
แบบบีดมาน่ะ
นี่ว่าเซอร์ไพรส์มากกับแนวกับแนวดนตรี
อืม
เนาะ
แบบร็อกร็อกดูแบบร็อกร็อกนะตอน
มันเออมัน
ดูเป็นป๊อปป๊อปป๊อป
เปิดมา
มันจะมีกลิ่นอายของความเป็นร็อกอยู่ใน
ร็อก
อืม
จังหวะดนตรีแบบชัดเจนมาก
อืม
แต่ว่าพอเปิดมาด้วยเสียงของมินนี่อ่ะ มันมีความใส
ใส
แล้วก็
โอ้เสียงเป็นลูกแก้วเลยอะ
วิ้งกังวานมาก คือมันจะตรงข้ามกับความเป็นร็อก แต่ว่าทำไมมันลงตัวแบบลงตัวแบบ
เนาะ เป็นป๊อปร็อกที่เหมือนเราคิดถึง
จริง
อืม
ไกลๆแบบไม่ได้ยินมานานมาก
จริง
จริง
อะไรประมาณนั้นอะ
และยิ่งแบบและยิ่งแบบพอเต้นมาร้องดนตรีแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งเราตามมาเราไม่ค่อยได้ยินเพลงสไตล์นี้จากเต้นหรือจากวงที่จะเป็นเป็น feel แบบเนี้ยนึกออกไหม
อ่าใช่
เออเป็นเออเท่าไหร่
อันอันนี้น่าจะเป็นแบบด้วยสไตล์ของแต่ละแบบเออแต่ละคนแต่ละค่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ด้วยสไตล์ของเออเนาะ แล้วมันเลยมันเลยแบบมันเลยแบบว้าวได้เห็นอะไรใหม่ๆแบบว่าแบบนี้ก็
อ่า จริง
เก๋ดีเหมือนกัน
แล้วเข้ากันได้ดีกว่าที่คิดมาก
จริง จริงเข้ากันได้ดีมาก
เคมีเคใจแบบ
โอ้ย
เธอเอาตรงเขิน
เขินนะ
ๆอืม
ดูก็เขินแล้วแบบอุ้ยน่ารักอ่ะคือแบบ
เคิร์ด
นี่ไม่ใช่น้องนี่แบบนี่แบบนี่เอาตรงดูแล้วแบบไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกว่าน้องเต้นอะเป็นพี่ชิดนะนึกออกปะ
ไม่ค่อยได้เห็นอะ พี่เออเขินอะ เออ
เอออ่ะอันนี้ก็ต้องให้
คือแบบอุ้ยน่ารักมาก
ก็ต้องให้
อันนี้ก็ต้องให้
แล้วหล่อ แล้วคือหล่อมากเลยบอกว่าหล่อแบบอู้
ใช่
หล่อตาแตกมาก
ก็คือต้องบอกว่าเขาเป็นมีเคมีอะไรบางอย่างที่
เนาะ
ไปด้วยกันแล้วเข้ากัน
กับทุกๆคน
ใช่คือเขาอยู่กับใครเขาเขามีเคมีที่
อืม ของความน่ารัก
ไม่เหมือนกันน่ะ
ใช
เออ
นึกออกไหม่ คืออะอยากพูดถึงน้องเต้นเนาะน้องเต้นคือแบบอ่ะเขามีเสน่ห์ใช่ไหมเรารู้สึกว่าน้องจะไปอยู่กับใครไป feat กับใครอะไรเงี้ยน้องก็จะมี
ถูกจับไปวางในตรงไหนอ่ะเขาจะปรับเนาะ
สไตล์ของ ใช่คือแม้เขาจะทำ
ปรับได้หมดเลยอ่ะ
อืม
ทำเพลงตัวเองมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่แบบหนึ่งเพลงวง
ไปอยู่กับอีกคนนึงก็
ก็
เป็นอีกแบบ
เป็นอีกแบบ
จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ไป feat กับคนนู้นคน
ใช
ก็
่
นี้
จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ก็จะมีความแตกต่างกันไปซึ่ง
ซึ่งเหมือนเราได้กินอะอาหารแบบรสชาติที่อร่อยมาก
ใช่แล้ว แล้วอร่อยมากจริงๆแล้วเนี่ยอย่างพอตอนเนี้ยได้มา feat กับมินนี่ซึ่งอย่างที่พี่นนท์พูดไปคือต้องขอบคุณมินนี่มากๆเลยอะที่มินนี่แบบ
อืม คิดถึงพี่เตนเนาะ
ชวน ชวนพี่เตน
น่ารักมาก
ยังบอกแบบโดยตรงยังไงก็ไม่รู้ทำให้แบบเตนได้มีโอกาสในการมา featuring กับมินนี่อะแล้วแบบ
ใช่ ซึ่งคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของพี่น้องคนไทยที่น่ารักอ่ะน่ารักมาก
ใช่ จริงแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ค่อยเห็นอะไรแบบนี้เนาะ
ๆใช่ นี่คือตกใจมากอยู่วู้พี่เต้นเลยอ่ะแบบ
เนาะ ใช่
มินนี่นี่สุดยอดจริงๆเนาะคงเป็นน้องสาวคนหนึ่งที่แบบน่ารักอ่ะ
จริงจริงจริงน้องแบบเออ เลิศอะ ใช่ เราเราน่ารักมากจริงๆนะพอพอมาร้องด้วยกันเรารู้สึกว่า
เนาะเสียงเข้ากัน
เสียงเข้า
โอ
มากเลย
กันเค้มีเข้ากัน
อืม
แต่งตัวไม่ว่าจะมีสองสามลุคอยู่ในเนี้ยก็คือเรารู้สึกว่าโห
เข้ากันหมด
เข้ากันมากเลยเท่
เออขนาดไม่ได้ย้าย
โหวต
มากเลยอ่ะ
ไม่ได้ย้ายฉากไปไหนก็คือแบบ
ใช่มีมีฉากอยู่แค่นั้นน่ะ
รู้เลยว่ามีฉากอยู่แค่นั้นอะแต่มัน
โหวต
อืม
สนุก
โหวตชุดดำ
โอ้ชุดดำด้วย
เต้นหล่อเนาะชุดนั้นอะ
คือชุด
โหวตชุดดำ
ชุดดำของเต็นมีทั้งแบบ
ที่เป็นหนังๆใช่ไหม
อืม
มีทั้งแบบมีข้างในและไม่มีข้าง
เสื้อกั๊กอะเต้ย
ใช
ในคือ่แบบโห ดีมากแล้วมินนี่ก็คือแบบมี
โหมิ
เซ็กซี
ลุคแบบ
นี่ชุดน่ารักอะ
่อ่ะ
เซ็กซี่และเท่มากอ่ะ
เซ็กซี่กับเท่เนาะแบบ
ใช่
ดูสนุกเนาะแบบ
กับผมน้องเอยอะไรเอยเขารู้สึกแบบโหเท่จัง
คือเห็นมินนี่แล้วจะนึกถึงแบบผมหน้ามา
เออใช่ใช่
เป็นแบบเด็กสาวผมดำที่หน้ามาแล้วมีเสน่ห์มาก
จริงแบบผมแบบ
ใช่ผม
feel แบบ
ตรง
ตรงใช่
คลีโอพัตรา
ตรง
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหน้าน้องคือแบบเครื่องหน้าคมชัดแบบ
น่ารัก เป็นหมวยที่ตาโตอะแล้วแบบเก๋อะเรารู้สึกว่าเออน้องแบบหน้าเก๋มากแล้วเสียงมินนี่เรา
เออใช่ใช่หมวยตาโต
เรารู้สึกว่าเป็นเสียงที่เราแยกออกได้เหมือนกันเป็นอีกคนหนึ่งที่มีมีเสียง
เสียงก้องกังวาน
จริง
ที่แบบ
อะเหมือนเป็นเสียง musical อะ
เออ
เนาะ
กว้างใส
ใช
แบบ
่
มันมันมีความพิเศษอยู่ในเสียงน้องอะแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละ ดี
จะกลายเป็นอีกเพลงหนึ่งที่จะฟังอย่างบ่อยครั้งแน่นอนนะ
ดี
ใช่ใช่เพลงสนุกมากด้วยทุกคน
คะ จริง
เนาะ
เออชอบมากชอบมาก
ๆอย่าลืมไปช่วยกันปั่นวิวนะคะ stream stream stream
ตรีมได้ทุกช่อง
จริง
ใช
ทางเลย
เลิศ
่
นะทุกคนจริง
มาก
ตบมือตบมือ
ปังมากค่ะ
เย้
ชอบจริงชอบจริงเนาะก็ขอบคุณสำหรับโอกาสที่นั่นแหละน้องแบบ
นะคะ มอบให้กันและกัน
มอบให้กันและกันเออมันรู้สึกว่าเนี่ยแหละพากันไปลูก
ใช
แทกุกจ่งเจริญนะทุกคนใช่ก็ตามสนับสนุนน้องๆทั้งสองคนต่อไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะเย้
ถูกต้อง นะคะ ถูกต้องค่ะทุกคน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊าย
สวัสดีค่ะบ๊ายบ
ค่ะบ๊ายบา
บาย
าย
ย